เขาเด้
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะ
ครับสวัสดีครับเมาดำครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณผู้ชมได้เลย
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
วันนี้มากินข้าวน้ำกันค่ะกันเล่นนั่นไอ้ในอุดำเห็ดเนื้อยูเนื้อกินเนาะค่ะหลังจากไปตึกสะดุ้งมาว่าสิลาบปลาแต่ในอุดำกับแพงมันเนี่ยค่ะไปปล่อยลงสามเมิดพี่น้องปลาน่ะมันว่าตายจากตัวนะเธอเนาะ
จ้า
แม่นครับ
ค่ะกันเลยพาพี่น้องมากินข้าวนี่เด้อค่ะมื้อนี้
จ้า
เฮ็ดอย่างในเธอเมนูเธออ่ะ
อันต้มไก่ครับ
ต้มไก่เนาะค่ะสูตรมะขามค่ะ
ต้มส้มไก่
แล้วก็
ต้มส้มไก่อันนี้ผัดดอกกระหล่ำค่ะ
แล้วก็กะเพรา
ผัดดอกกระหล่ำใส่หมูใส่อันคะน้าเนาะค่ะ
จ้า จ้า
อันนี้กะเพราหมูค่ะมาพี่น้องกินข้าวสวยเด้อค่ะกับไข่ดาวมื้อนี้ มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
ฮ่าฮ่า มาแล้วจ้า
แซ่บๆน้ำกันค่ะ
แซ่บๆเหมือนกันจ้า
กินอาหาร
โอ้เมนูไหนนำเฮ็ดมัน
ข้าวสวยมื้อนี้ค่ะ
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า
อืม สดต้มยำกันค่ะ
ตักไปสัก
อืม อืมสมดีเลย สมจุดจัดดี
อร่อยหรือเปล่า
เดี๋ยวนั้นพวกนี้นอหลงเอาอันเห็นขิง
ครับ
เห็นขิงเป็นงานค่าเอามาใส่น่ะแต่แต่ไปอีกแบบอยู่นี่เนาะ
หอมละ แต่สิหอมเนี่ย
ต้มยำไก่ก็ขิงค่ะ
มีแบบนี้เหรอ
เอา
ตอนนี้
มื้อนี้พ่อกินข้าวอิ่มเลยนะค่ะ
อืม
น้องใจก็ออกมาอยู่ว่างั้น วันนี้ฟ้าบะลืมบึ้มบั่มนะ รู้สึกตกนี่แหละก็เลยให้เพิ่นกลับค่ะ
อืมตั้งผมน้ำหน่อยเลย ตะวันยันนี่ อืมฝนตก
ย่านฝนหันหนึ่งหน่อย
กับปูกับปู
แต่ว่าคำมันเย็นมันติดสมก็นี่วะ
อืม
ความสมนะ แต่ว่าขั้นตอนกินเย็นนี่ ซีดเลยเนาะ แต่มันก็ตัดเลี่ยนได้ดีนี่รสชาตินี่ มันสมดี อืม อืม
มาแล้วจ้า แซ่บ เมนูไม้หูดำมัน กินข้าวหุงอ่ะ <laughs> นี่ก็ผัด อันนี้ก็ผัด พริกหยวกบ่
กะเพรา
แต่เขาพริกหยวก
แม่น
แล้วกินได้ทุกมือทุกคาบเด้อเนี่ยพี่น้องเป็นมาก แล้วมารออาหารต้องเติมบัตร พี่น้องจะเห็นต้นไหนว่าดำกินแบบนี้หรอ น้ำมันตาแล้วติดข้าวผัดกะเพรา
อืม
มักไผ่มักมันค่ะ
ผัดหมกอะไร อืม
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 อืม ใจกัน น้ำจะคายดี
อืมต้มไก่มา
น้ำตรงใกล้
อืม อืมทำไปจานสิลวดเลียจานจะ
เดี๋ยวจะ จะได้สามหมดเลย
ไปจาม
เปิดก็อยู่หลังอะไรบ้างเลยกลมๆคือจังก้อย เป็นจานแต่ว่าครึ่งถ้วยนะแม่งามๆจานขอบปากสูงๆ
อันนี้ก็ง่ายอยู่นะ
อืม หมาความแตก อยู่นะนี่เปิดกระเบื้อง ยังมือแรงอยู่น้ำหนึ่งกับปั่นตรงค้ำ
ของจังของจังนะ
ตีสองนี่มันเอาเลย
มันบาดมือมัน
หมามือนะ อืม
อืม
มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ
นะจ้า
แม่เอาไปบ้าง
อืม เอาละ อืมเอาอย่างนั้น
นะแม่ไปแล้วอาหาร <laughs> นี่กินแซ่บปะ
อืม จ้า
มาแล้วมั้ย เปิดเขากัน เขานี่เพื่อให้เป็นกินก้อนหรือว่าเป็นต้องช่วยออกลูกตีก้อน
ช่วยออกต้นออกใส่ของเลย
หุงเขาเริ่มงามแล้วเนาะนี่เนาะเขากินตานี่นะแม่นบ้านตัวตัวลูกซื้อมาหรือว่ายังกินอันเก่าอยู่
น้ำ บ่ บ่แม่นตัวแม่ซื้อมา
อันซื้อมานี่มา
อืม
ซื้อกิโล
สาม สามโลตัวนี้ มันซื้อมาสามโล
เอาแล้วไม่ยามาปีนึงกับเมื่อละคุ้มปีแล้ว
นิ่มดีเลย
จนหอดความเก่าหอดขวบเก่าละ เริ่มมันไม่บอก อืม
มาครับ
มาได้ค่ะแซ่บค่ะ
จ้าแซ่บแซ่บ
อาจจะตำหมู
นึกกินอะไรยังบ่
ยังอยากอีกเยอะค่ะ
ยังอยากอยู่
มาแล้วที่ไหนพี่น้องเบิ้งได้ มันไม่ได้กินตำหุ่ง อืม เริ่มเย็นละ
เมนูหมูเมนูไก่
อืม เมื่อเฮ็ดนั่งกินนั่นเหลือเกิน กะเพราข้าวเยี่ยวมา
อืม นี่ไปไกลให้เราไปเนาะ
อยากกินอ่ะ ง่ายๆนี่หรอเนี่ย
แบบไหน
มาเยอะ เอาผักกะเพราทำไงแล้วก็เอาไข่มาใช่
นี่กะเพราอยู่ละ แต่ว่าซื้อหมูบดนะ
เรื่องมาจะใส่บ่
อืมเป็นสีม่วงๆเลย
ไปเลย อืม
สีม่วงดำ
อืม เขามีอันนี้เป็นน้ำ
ไม่กินยาไข้แล้วเป็น
บ่ปานใด ไอ
เป็นน้ำหมักลำไย
คันได้ว่าไอคันได้ข้างไอแล้วเนี่ยไอ ก็ เนี่ย
อืม
คันได้ช่วงบ่ไอก็บ่ปานใด แต่ว่าคันได้ว่าไอน่ะ เขาเป็นมันแหบคอไปเรื่อยแหบคอไปเรื่อย
อืม
อ่าฮะแมงเมา เมาหนัง
อืม เอาละ อิ่มแล้วครับ อ่าต้องผสมกิน แต่มีตองนี่นะ
อืมต้อง ต้อง
ต้องจะกิน ไอ้ปูเน่าๆ ปูรอบนี่บ่เน่าเลย ดองแค่ป่าที่ตลอดเลยบ่เน่า
น่าจะน้ำปลาอย่างน้ำปลาแซ่บดีเนาะ
อืม น้ำปลาน้ำต้องเนี้ย มันย้ำดอง เนาะ
อืม มันจะออกบ่เค็มเลย ที่พอโดนสนอกเค็ม
อิ่มหลังมันตักจานนึงเต็มๆเลยค่ะก็เติม แม่สองจาน <laughs> เมนูในหูดำมันมากเลยค่ะแต่ว่าส่วนหลายก็ครอบครัวก็สิพากันกินข้าวสวยในย้ำเอ้ยข้าวสวยในย้ำมื้อแลงกินข้าวเจ้านะคะย้ำมื้อแลงควบคุมมันน้ำตาลให้พ่อน้ำบางมือเนาะค่ะก็เลยหุงข้าวแต่ส่วนหลายย้ำมื้อแลงค่ะ แต่ว่าบางมื้อก็เฮ็ดอาหารอิสานกินกับข้าวเจ้าอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ แต่ว่าส้มหลังเสริมแล้วเสริมกันกินข้าวเหนียวถนัดกว่าค่ะอันนี้ก็บึดนึงก็หิวดิเนี่ย กินได้บึดนึงก็หิวค่ะ
มันคือกันนั่น
มาพี่น้องยังไม่เลี้ยวอีกค่ะ พริกค่ะเครื่องโคกเลย
หลายข้างใน
บ่เลี้ยวอีหลีบอกแหละกินข้าวแล้วบ่เลี้ยว คันไม่ได้กินแบบนี้ นอนไม่หลับ อืม อืม ตำแรกๆก็เผ็ดดี ว่าพริกผงนี่อยากให้เผ็ดนี่ ตำแรกๆค่ะ เมนูเอามือนี่ก็คือ ตำบักต้องเด้อค่ะ กินข้าวอิ่มละตำบักต้องมันเนี่ยค่ะ ฟัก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 
โค้งมาเลย
ตำบักต้องมีสองแบบเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นจะซอยแบบยาวคือบักฮวงก็ได้หรือว่าสิอันอหย่างก็
โค้งเอาตัวนั้นมามาเป็น
เฮ็ดแบบ สั้นๆก็ได้ อันนี้มันเฮ็ดจังซี่ได้อยู่นี่นะเห็นบ่ อืม ซอยบักตองก่อนค่ะเสี่ยวไหนให้แม่น้ำ
มาครับ
ใช้ปูดองก่อนค่ะ ปูดองเขาหมดแล้วเขาจะได้ไปเก็บปูละ ปูดองหมดละ ปูดองรอบนี้อันดองใส่น้ำปลาที่ปรส บ่มีเน่าเลยจะสมักเน่าหน่อยนึงอ่ะ อืม เป็นหัวค่ะ น้ำปลาร้า <laughs> อันเห็นคลิปมันเฮ็ดเล่นกันเนาะเป็นรถโจกลงน่ะ อืมอ๋อ ดองแซ่บอยู่ ก็ต้องใส่น้ำลายค่ะ นัวเลยนะค่ะ อ๋อต้องแบบพริก แบบพริกอะไรก็แบบต้องอีกค่ะ อืม ไปน้ำลายไหลเนาะ ไม่ได้กินไปเลยค่ะ อืม สีมกันค่ะ ถูกต้องมันเปื่อยฝ่ายเนาะค่ะ อืม แซ่บ หน่วยหนึ่งก็ได้ต้องหลาย นี่ ไปไปนี่พี่น้องนี่ค่ะต้องตบท้ายด้วยสิ่งนี้แล้วค่ะมันจะเสริมมันจะเสริมนี่นอนไม่หลับคักมือนี่ มาเด้อค่ะไปนี่พี่น้องอืม นี่แล้วค่ะ เนี่ยสี รอดแล้วค่ะคันคือว่าหัน กินต่อไปแล้วมันไม่ต่ำมาหุ้ง อืม แซ่บ มันต้องหวานหวาน ไม่ใช่น้ำตาลยากเลยค่ะ ไข่ปูเน่านี่แซ่บกว่าเนี่ย ปูมะนาวค่ะ อืมพริกกระสดเลยด้วยค่ะ ระวังเนตะกามอีปู อืม อืม เพิ่นต่ำอยู่ร้านน้ำไล่หลาย
แต่ว่าว่าผู้หญิงมัน
แนวอัน เวลาร้านเพิ่นมันเฮ็ดแบบสุดบ่ได้เข้มข้นนะค่ะ
แบบนี้คือได้กับเขียว ทางวิธีทางเท่าไหร่
ร้านตำหุ่งต้องเฮ็ดแบบนั้นเขาจะมีน้ำ
แต่อัน นี้เขาก็สองถุงก็สามร้อยแล้วกัน
คันร้านเสริมเนี่ย
เรากุ้ง
อืม ตำยามไหนบ่มีน้ำ อืม แซ่บ ไม่บุต้อง แต่ว่าต้องกินต้องระมัดระวังในเด้อค่ะ บ่เทื่ออึดๆเข้าไปบุดเดียว อืม
กระเป๋าไปนี้ไปเอาโทรศัพท์ แค่ไปกินได้ไง
อืม
น้ำลายแตก
อืม
เราน้องมันกับ มันก็จะเจอ
นี่ปลูกอ่ะ
ไม่ได้ธรรมดา
อืม อืม
มันดึงยางมันดึงนี่นะ
อยากกินปลาแดกตัวนี้หน่อย มื้อนี้ไหหน่อย ตัวน้อยค่ะแต่ว่าปลาขาวงาม อืม
มันน้ำมันก็เกิด
อืม
ตัวเคยมันก็ถูกเขาก็ออก แกงแซ่บน้ำไม่ออกดีก็ดังดี การผ่านไป
คำละโตคำละโตนะ
ร้อย สามร้อย ยี่สิบบาท
อืม
อ่าไปใต้
แซ่บตบไทยค่ะ
เอาเสียพันหาหัวเดียว เอาตัวสี่เหลี่ยมเลยป่ะให้แต่หัวกับหัวใหญ่ที่ตั้งง่าย ตัวมันสี่เหลี่ยมเป็นเหล็กนะ เหล็กขางนี้เหล็กขางนี้
ดองปูแล้วล้าบ้านเฮาอีหลีนะคะ
เออตั้งดีเลยมันก็บ่แข็ง คือไปใส่เยอะแค่มันบ่ได้ เป็นตะขวมให้เจ้าของ
ใส่น้ำปลาปกตินะ
ก็ได้ขอเราก็
น้ำปลายี่ห้ออหย่างก็ได้ค่ะที่ว่ามันบ่เค็มหลาย ที่ว่าเพิ่นเอามาเปลี่ยนน้ำ
หัวใหญ่ที่ตั้งมันตั้งง่ายถ้ามีแต่หัวคือจังถังมัน นี่ ตั้งยากจะขวมจะให้
อืม กินบักสมมันจะบ่งีตาเนาะค่ะ อืมแซ่บเผ็ด อืม ปูดองต้องสีเน่าๆ
มัน
อยู่แล้วบัดนี้ค่ะ
ถ้าอันที่เรียนที่ว่ามันจะมีหอยแนวบังมัน
อยู่ละ
มันก็เลยแต่อันนี้ก็เป็น
ที่ปล่อยอยู่ในเมือง อยากละอีปูตัวละห้าบาท
มันออกกล้องไป นั่งไป
เพิ่มปูตัวละห้าบาท
อืม
แต่หมดต้องซี่สิใช้ปูอีกซี่ตัว
หาแนวหน่อยด้วย
ยามเฮ็ดงาน
น้องเป็นเด็กเป็นเด็กสามเลย น้องเป็นลูกสาวสามเดือนไม่ได้ถือไปเรียนน้องเป็น
สดน้ำกัน อืมเอาละนะค่ะ แซ่บๆอ่า เผ็ดแห้ง ต้องบอกพริกด้วยค่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวค่อยคือ สวงค่ะบัดเนี่ย สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเสริมกันสิไว้ซ้ำนี้เลยเด้อค่ะมื้อนี้ พามากินข้าวกินน้ำกับครอบครัวแล้วกะ บ่แล้วค่ะต้องมาเจอกับเนี่ย ทีเด็ดของเฮาค่ะตบท้ายแล้วค่ะตำบักต้องค่ะ สูตรลาวๆบ่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ
ตามก็เลยไปเที่ยว